สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บุญล้อม
สวัสดีครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับเรื่องงามยามดีเนาะมาส่งมอบรถยนต์หล่อๆคันนี้เลยให้พี่บุญล้อมเป็นไงบ้างพี่ประทับใจไหมรถตัวรถ
คันนี้ถูกใจมากเลย
ถูกใจมากเลยนะแล้ว
อยากได้มานานแล้ว
อยากได้นะวันนี้เรียบร้อยนะโอเคแล้วเป็นไงพี่เรื่องไฟแนนซ์เนี่ยผ่านง่ายไหมไหนลองบอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อย
เรียบร้อย ก็ไม่เห็นติดขัดอะไรฮะ ก็คือส่งเรื่องไปก็เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยดีเลยเนาะพี่บุญล้อมดูเรามาจากช่องทางไหนน่าจะ YouTube ไหมที่ทักมา
ที่ดูก็ดูทาง YouTube
แล้วก็มี
ดูอยู่หลายวันเลยนะ
ดูหลายวันเลยใช่ไหมก่อนจะโทรเข้ามา
ครับ
โอเคแล้วก็ได้ให้วินดูแลเนาะแล้วก็วันนี้ก็ได้รับรถเรียบร้อยแล้วเห็นว่าพี่บุญล้อมมีรถ turn ด้วยเป็นไงราคารถ turn เป็นไงพี่ดีไหม
ก็สมเหตุสมผลดี
สมเหตุสมผลนะก็ถือว่า คุ้มค่ากับราคาที่พี่ได้รับเนาะแล้วก็รถใหม่ที่ได้ไปก็ยังไงวันนี้ก็
ครับผม
ขอบคุณพี่บุญล้อมมากแล้วก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งมอบรถยนต์ให้พี่บุญล้อมก่อนต่อแล้วพี่บุญล้อมมีอะไรจะพูดถึงแฟนๆทางบ้านไหมพี่
ก็ฝากนะครับ คือชัวร์จริงครับ
โอเค
ได้จริง
ได้จริงเหรอเดี๋ยวขับรถกลับไปใช่ไหมพี่นะ
เดี๋ยวขับรถกลับแล้ว
โอเคได้ครับยังไงก็ขอบคุณพี่บุญล้อมมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วขอบคุณครับใครที่กำลังหารถใช้อยู่นะครับก็รีบเลยติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดือนนี้ก็ยังมีโปร 999 บาทเช่นเคยนะครับผมยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปครับพี่